สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Seal Mobile นั่นเองสำหรับ Seal เวอร์ชันนี้นะครับจะเป็น Seal เวอร์ชันไต้หวันนะ แต่ว่าที่ผมมาทำคลิปเนี่ย เพราะว่าตัวเกมนี้นะครับกำลังจะมีในส่วนของเซิร์ฟ SEA นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มภาษาไทยเข้ามานะครับผมซึ่งคลิปใน part นี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเก็บเลเวลนะครับโดยการแบบว่าเก็บยังไงให้มันแบบสบายๆเก็บได้เรื่อยๆนะครับได้เงินด้วยแล้วก็ไม่เปลืองทรัพยากรของเราด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้ต้องบอกเลยว่ายาเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก่อนก็คือว่า ของเซิร์ฟ SEA เนี่ยอาจจะไม่เหมือนของเซิร์ฟไต้หวันทั้งหมด 100% นะครับพอมันมาเปิดในส่วนของโซนบ้านเราเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ดูไว้เป็น ทางเลือกก่อนนะครับถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกใหม่อีกทีตอนที่เซิร์ฟ SEA มันเปิดแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือจะเป็นเกมเศรษฐี 2 และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ ก่อนที่เราจะไปเก็บเลเวลนะครับ สิ่งสำคัญอันดับแรกที่เราต้องเตรียมเลยนะครับก็คือยานั่นเองนะ แล้วยาเนี่ยนะครับมันจะมีขายอยู่ใน NPC ในเมืองนะครับ เราสามารถที่จะขยายแผนที่ขึ้นมา แล้วก็ดูได้นะครับ สัญลักษณ์ที่จะมี NPC ขายก็คือตรงนี้ครับ เห็นไหมมันจะเป็นรูปขวดยานะครับผม เราสามารถกดติ๊กไปได้เลยนะครับ แล้วตัวละครมันก็จะวิ่งไปหา NPC ตัวนั้น หรือว่าขยายมาตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็กดติ๊กไป มันก็จะวิ่งไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการซื้อยานั่นเองนี่ NPC อยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าอีกวิธีนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจวิ่งมาในเมืองใช่ไหม เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรง shop ก็ได้กดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ นี่ไงเห็นไหม มันจะมีขายอยู่นะครับ แต่ยาตรงนี้เนี่ย การที่เราจะซื้อเราจะต้องใช้ไอ้เจ้านี่ครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าได้จากกิจกรรมการ login หรือไม่อะไรอย่างนี้แหละนะครับ ที่ผมได้มานะ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีครบ 500 นะครับ เราก็จะสามารถซื้อยามานาได้ตามนี้เลยครับ 1,000 ขวด หรือไม่ก็จะเป็นยาที่เพิ่ม HP นะครับ 1,000 ขวดนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินอันนี้นะครับ ก็ต้องมาใช้เงินที่เราหาจากในเกมได้ ก็คือมาซื้อนะครับ และอย่างเงี้ยในส่วนของยานะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ เนี่ยดูนะครับ อันนี้แต่ยาขวดนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะ กินได้แล้วก็เพิ่มเลือดมาทีแค่ละ60เองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องซื้อแล้วนะครับเราต้องมาซื้อยาไอ้ที่มันเป็นระดับกลางหรือไม่ก็ระดับใหญ่ขึ้นมานะครับยิ่งระดับที่มันสูงขึ้นเพิ่มเลือดได้เยอะขึ้นนะมันก็จะยิ่งทำให้แบบว่าเราจะต้องใช้เงินในการซื้อเยอะตามไปด้วยนะครับผมเห็นไหมยามานาก็จะมีใหญ่สุดก็คืออันนี้นะครับผม เราก็ต้องมาทำการซื้อไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนนะครับ ผมมียาอยู่เยอะนี่หว่านะครับซื้อสัก200ขวดแล้วกันเนี่ย200ขวดก็ปาเข้าไป 200,000 แล้วนะดูครับว่ามันแพงแค่ไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอ้ต้องเตรียมตัวไว้เยอะๆเลยนะครับเตรียมตังค์เยอะๆไม่ใช่เตรียมตัวทีนี้เราจะหาเงินจากไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกเลยนะก็คือให้เราเนี่ยทำการแบบว่าไปตี monster นะครับที่เลเวลน้อยๆก่อนนะครับก็คือแบบว่ากดขยายแผนที่ตรงนี้มานะครับแล้วก็ไปหา monster นะครับตี monster เนี่ยในแผนที่ข้างนอกตรงนี้ครับก็วิ่งไปเลยครับแล้วก็ warp ออกไปนะครับผมไปตี monster ตรงนั้นก่อนนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า monster ที่เราจะไปตีเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ EXP เพราะว่าเลเวลมันห่างจากเราค่อนข้างเยอะนะครับมันจะได้เฉพาะเงินนะเราก็แบบปล่อยไว้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเงินก็ได้เยอะมากแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับมาให้มันวิ่งไปก่อนหลังจากที่เรา warp มาแล้วนะครับเราก็จะเจอกับ monster ต่างๆตรงแผนที่เนาะนะครับผมซึ่ง monster เหล่านี้เนี่ยจะเป็น monster ที่เลเวลน้อยมากๆนะครับแต่มันจะยังให้เงินเราได้เวลาที่เราฆ่ามันตายนะครับผมแนะนำเลยว่าให้เราตี monster ที่แบบตายในครั้งเดียวหรือว่า2ครั้งไปนะครับมันจะได้ไม่เปลืองทรัพยากรเราเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือพวก skill อะไรพวกนี้นะครับเราไม่ต้องใส่นะครับหรือว่าถอดยาอะไรพวกนี้ออกไปก่อนนะครับจากตัวเรานะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเปลืองทรัพยากรนะครับอาจจะใส่แค่ยาที่มันเป็นเนี่ยนะครับยาที่แบบว่าเพิ่มเลือดก็พอนะครับใส่ป้องกันไว้เฉยๆนะครับส่วน mana ไม่ต้องใส่นะครับผมมันจะได้ไม่เปลืองนะครับทีนี้ก็เราทำการแบบว่ามาตี monster ตรงนี้เลยนะครับก็กดปล่อย auto ไปได้เลยครับเนี่ย ปล่อยไปนะครับผมซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเวลาที่เราปล่อยตีไปเนี่ยนะครับเงินมันจะขึ้นตลอดเนี่ยดูด้านบนเห็นไหมครับเงินมันจะขึ้นนะครับเวลาที่เราฆ่า monster ได้ยิ่งฆ่าไวแค่ไหนนะครับเงินก็จะขึ้น ไวตามไปด้วยมากเท่านั้นนะครับผมซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่หาเงินค่อนข้างง่ายนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับอาจจะแบบ 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับปล่อยไว้นะแล้วก็ได้เงินมาหลายแสนแล้วนะครับเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไว้ไปซื้อยาเพื่อที่จะไปตี monster level ที่มันสูงกว่านี้นะครับเพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดเราตี monster ที่เลเวลน้อยตรงนี้เนี่ย EXP ตัวเลเวลเรามันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมดังนั้นเนี่ยแล้วก็มาหาเงินก่อนแล้วค่อยไปตี monster ที่มาเลเวลสูงกว่านี้เพื่อที่จะได้ทั้ง EXP แล้วก็ได้เงินบวกเพิ่มเข้าไปอีกต่อมาหลังจากที่เรามีเงินแล้วนะครับแล้วก็ซื้อยาเรียบร้อยแล้วเตรียมของไว้หมดแล้วนะครับก็ให้เรามาทำการตั้งนะครับยาพวกนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะกดตั้งไว้นะครับเนี่ยมันจะมียาหลายอันเนาะแล้วก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเอายาประมาณไหนมาตั้งนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรามาเลือกที่ตรง skill ด้วยนะอย่าลืมเอา skill มาติดตั้งตรงช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ติดตั้งตรงนี้ มันจะไม่ใช้ skill auto ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ขีด 3 ขีดนะ แล้วก็มาที่ในส่วนของคำว่า skill นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือกที่ skill ตรงนี้นะครับผมตอนแรกมันจะไม่เป็นอันนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ติดตั้งนะครับ ก็กดเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็กดติดตั้งแบบนี้นะครับติ๊กไปเห็นไหมมันก็จะใส่ให้แล้วนะครับผมแล้ว skill อื่นๆที่มันล็อกอยู่เนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับก็คือ skill ต่างๆ เหล่านี้ที่มันล็อกอยู่เนี่ยก็คือเป็น skill ที่เรายังไม่มีนะครับการที่เราจะมี skill ได้นะเราจะต้องทำการ craft skill ก่อนนะครับโดยการใช้สมุดนะในการ craft ตรงนี้นะครับซึ่งสมุดตรงนี้เนี่ยก็น่าจะได้จากพวก quest อะไรต่างๆนะครับหรือว่าการไปตี monster อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีมาให้ประมาณนั้นนะครับค่อยๆสะสมไปนะครับแต่ละ skill มันก็จะมีให้อยู่นะครับผมมี skill ที่เป็นสีขาวสีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วงอะไรเงี้ยรวมถึงสีส้มนะครับก็จะต้องใช้สมุดตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมประมาณนี้เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ให้เรากดเข้ามาที่ขีด 3 ขีดเหมือนเดิมนะแล้วก็กดเข้ามาที่ตรง codex ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูล monster เอ่ยนะครับหรือว่าพวก costume ต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับผมอันไหนที่เรายังไม่มีเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบสัญลักษณ์ล็อกแบบนี้ไว้นะครับผมอ่ะโอเค เรามาดูที่ตรงข้อมูล monster นะครับตรงนี้มันก็จะบอกนะว่ามี monster ตั้งแต่เลเวลระดับเท่าไหร่บ้างนะครับอย่างเช่น 1-30 เห็นไหมเราก็จะเจอตรงนี้นะครับแล้วเราสามารถที่จะติ๊กเข้ามาดูข้อมูลมันได้ครับอย่างเช่นอ่ะตรงนี้นะกดติ๊กเข้ามาเห็นไหมครับมันก็จะบอกเลยนะครับว่า monster ตัวนี้นะครับข้อมูลเลเวลเท่าไหร่นะครับ HP เท่าไหร่นะแล้วก็มาเช็คตรงนี้ได้นะครับแล้วมาคำนวณกับตัวเลเวลของเราด้วยนะครับว่ามันห่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างต่ำๆเนี่ยถ้าเกิดจะให้ EXP มันขึ้นด้วยนะครับก็ต้องเอาสักประมาณห่างเราไม่ต่ำกว่า 10 เลเวลนะครับผมอย่าไปต่ำกว่านั้นนะครับแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปหา monster ตัวนั้นๆเลยนะครับเมื่อเรากดติ๊กเสร็จปุ๊บเราสามารถกด fast travel ตรงนี้ได้นะครับให้มันไปหา warp ไปเลยตรงจุดนั้นนะครับอ่ะอย่างเช่น ผมจะไปโจมตี monster นะครับผมเลเวลเท่าไหร่นะเลเวล26 ใช่ปะผมก็จะต้องมาเก็บกับพวกประมาณสักเนี่ยที่เป็นแมวน้ำนะที่ผมเก็บอยู่นะครับตัวแมวน้ำเนี่ยเลเวลจะอยู่ที่ประมาณเลเวล17นะครับแล้วก็ HP เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมมันจะแบบว่าทำให้แบบเราเก็บค่อนข้างเร็วนะครับHP ไม่เยอะไงนะครับแล้วก็ตีเราไม่แรงมากนะแล้วก็สามารถ warp ไปหามันได้อ่ะไปเลยครับ fast travel นี่ครับผมมันก็จะทำการ warp ไปแล้วครับเห็นไหมครับรอมัน warp แป๊บหนึ่งพอเรากด warp แล้วนะครับมันก็จะมายังพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับที่มี monster ที่เราต้องการจะโจมตีเนี่ยมาอยู่แล้วเห็นไหมครับแต่ว่าเราจะเจอกับ monster ตัวอื่นด้วยนะครับในส่วนของตัวอื่นก็เลเวลไม่ได้ห่างกันมากนะแต่ว่าในส่วนของเลือดเนี่ย ตัวที่มันแบบดีที่สุด สำหรับช่วงเลเวลผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะเป็นแมวน้ำนะครับผมส่วนตัวอื่นเนี่ยเลือดจะเยอะกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะเลือกยังไงแต่พอเรากด auto ปุ๊บเนี่ยมันก็จะตีทุกตัวอยู่ดีนะครับผมทีนี้กดเข้ามาดูในส่วนของ codex ใหม่นะครับในกรณีที่เราเลเวลมากกว่านั้นนะครับเราก็อาจจะไปทำการดูข้อมูลของ monster ตัวอื่นได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นเลเวล 31ถึง60นะครับไปตีตัวไหนยังไง 61ถึง80 ไปตีตัวไหนนะครับแล้วก็ 81ถึง90 ไปตีตัวไหนนะครับมันจะมีแนะนำไว้หมดนะครับผมง่ายๆก็คือกดติ๊กเสร็จปุ๊บแล้วก็ warp ไปหามันแค่นั้นเลยเดี๋ยวทีเนี้ยผมจะทำการจัดการโจมตี monster ตรงนี้ให้ดูนะครับว่า EXP จะขึ้นไหมนะครับแล้วก็เงินจะขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับผมแล้วดูว่ามันจะเปลืองในส่วนของทรัพยากรมากน้อยแค่ไหนนะครับต้องบอกเลยว่าใช้ตรงนี้เนี่ยทำการฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับโอเคเนี่ยกด auto ได้นะครับปุ๊บนี่มันก็จะทำการโจมตีแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหม monster จะแทบแบบวิ่งเข้ามาหาเราไม่ทันด้วยซ้ำนะครับมันก็ตายก่อนแล้วนะสิ่งที่เราจะเปลืองที่สุดเลยก็คือจะเป็นในส่วนของ mana มากกว่านะครับมันจะตีแล้วไม่โดนด้วยซ้ำนะพวกนี้นะครับผมแล้วก็สังเกตที่ EXP นะครับ EXP จะขึ้นอยู่นะครับนี่ดูนะครับอย่างเช่นตีตรงนี้ตายก่อนนะครับดู EXP ปั๊บเห็นไหมครับขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นการแบบว่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับในกรณีที่เราแบบว่าฟาร์มชิลๆนะครับไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับเป็นการที่เราจะไม่ต้องเปลืองในส่วนของทรัพยากรนะครับอันนี้ย้ำว่าเป็นกรณีที่เราไม่ต้องเปลืองทรัพยากรนะครับเป็นการปล่อยฟาร์มไว้ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่ถ้าใครแบบอยากรีบๆมากๆนะครับคุณก็ต้องไปตีตัวที่มันเลเวลสูงมากกว่านี้นะคุณจะได้ EXP ที่มันเยอะมากกว่านี้ตามไปด้วยนะครับอันนี้ผมมาแนะนำแบบว่าการเก็บเลเวลแบบชิวๆไปก่อนนะครับเก็บเลเวลด้วยได้เงินด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเงินมันจะขึ้นทีละเยอะเหมือนกันนะเห็นไหมครับนี่แต่ละตัวเวลาเราตีตายอ่ะนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้นะ คลิปอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับที่ผมพอจะรู้นะครับหรือใครอยากจะรู้ในส่วนไหนนะครับก็สามารถพิมพ์มาถามได้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับผมณตอนนี้ก็เอาข้อมูลมาฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกมซิลตัวนี้มาเรื่อยๆนะจนกว่าจะแบบเซิร์ฟซีจะเปิดถ้าเกิดเซิร์ฟซีเปิดแล้วนะครับก็ยังจะเล่นต่อไปนะครับผมโอเคเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ